แนะนำในกรณีทำเป็นเมนูโจ๊กหรือเมนูซีเรียลนะคะคุณลูกค้า เมนูโจ๊กหรือว่าเมนูซีเรียล น้ำด้านในไม่ว่าจะเป็นทำเมนูร้อนอื่นๆ หรือว่าใดๆนะคะ คุณลูกค้า ด้านในจะมีขีดให้นะคะ คุณลูกค้าซึ่งจะเป็นขีดล่าง ขีดล่างจะกำหนดปริมาณตัวน้ำมาแล้วค่ะ ว่าใส่ได้ถึง 350 ml และตัวบนตัวนี้นะคะ ก็จะใส่ได้ถึง 600 ml สำหรับเมนูร้อนทุกชนิด ห้ามใส่น้ำต่ำกว่า 350 ml นะคะ เมนูร้อนทุกชนิดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูเย็นสามารถใส่ได้นะคะ 100ถึง200 ml ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณสัดส่วนของวัตถุดิบที่ใส่ด้วยนะคะ และเนื้อผักหรือผลไม้นะคะ ใส่ได้ไม่เกิน 140 ml นะคะ เนื่องจากตัวเครื่องของน้องเนี่ยเป็นเครื่องที่มีความจุขนาดเล็กนะคะ จึงไม่สามารถจุวัตถุดิบหรือว่าอาหารที่มีปริมาณเยอะได้นะคะ จะทำให้เครื่องหนักนะคะ แล้วก็จะทำให้เครื่องเผาไหม้แล้วก็เสียได้ในอนาคตนะคะสำหรับการยกเลิกปุ่มต่างๆนะคะ ในขณะที่เรากดผิดหรือว่าตัวเครื่องกำลังทำงานนะคะ คุณลูกค้ายกตัวอย่างว่าน้องแอดมินเนี่ยทำน้ำเต้าหู้ไปนะคะ ก็แตะหนึ่งครั้งนะคะ ปุ่มก็จะกดไปที่ ฟังก์ชันการทำน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วเครื่องก็เริ่มการทำงานให้แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าคุณลูกค้านะคะ อยากจะหยุดการทำงานก่อนอย่างเช่นในหมวดโจ๊กข้าวต้มหรือว่าซีเรียลต่างๆนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันนี้ค่ะมันค่อนข้างใช้เวลาการนานการทำงานที่นาน และถ้าคุณลูกค้าอยากจะหยุดก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวต้มหรือโจ๊กของเราเนี่ยเละมากจนเกินไปนะคะ คุณลูกค้าสามารถหยุดการทำงานก่อนได้เลยนะคะ โดยการกดค้างไว้นะคะเบาๆนะคะ แตะค้างเอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ตัวเครื่องก็จะปิดเลยนะคะ แล้วเครื่องไฟก็จะกลับมาที่ตรงปุ่มตรงกลางให้เราเหมือนเดิมนะคะ นั่นหมายความว่าเครื่องเนี่ยได้หยุดการทำงานไว้ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าโอเคค่ะสำหรับการยกเลิกฟังก์ชันต่างๆ หรือการพักเครื่องก่อนนะคะ ก็มีการใช้งานง่ายๆเพียงแค่นี้เองค่ะสำหรับการดูแลรักษาตัวเครื่องก็ไม่ยากนะคะสำหรับการล้างทำความสะอาดปุ่มอัตโนมัติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำไปล้างน้ำเปล่าหรือจะใส่เป็นน้ำยาล้างจานอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ระมัดระวังนะคะ ไม่ให้น้ำเนี่ยโดนแผงหน้าปัดตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ระมัดระวังไม่ให้ตัวน้ำเนี่ยเข้าทางสายไฟด้านหลังตัวนี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นควรเช็ดเพื่อทำความสะอาดตัวเครื่องให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวฝานะคะ สามารถนำไปคว่ำไว้ก่อนได้นะคะ เพื่อให้น้ำด้านในแห้งนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดตัวฝาให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าทำเมนูไหนที่มีคราบสกปรกมากๆหรือเยอะๆนะคะ ก็สามารถนำแปรงทำความสะอาดขัดล้างตามบริเวณซอกได้นะคะ หรือขัดล้างตามบริเวณเครื่องด้านในก็ได้เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นเมื่อน้ำแห้งดีแล้วนะคะ ก็สามารถนำมาเก็บเข้าที่ไว้ได้อย่างปกติเลยค่ะ